สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ค่ะตอนนี้ช่อง เกษตรพารวยนะคะ ก็ได้ ไถดินนะคะ เตรียมพื้นที่ที่จะปลูกผักนะคะ ก็มีผักหลายๆชนิดนะคะ ปลูกไว้เพื่อ ส่งตลาดนะคะ ก็เพิ่งเริ่มไถนะคะ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ ก็เพิ่งเริ่มไถก็จะ มีปลูกผักกาด ผักบุ้งแล้วก็อีกหลายๆชนิดนะคะ งั้นถ้าช่วงฝนตกเยอะผักชะอมก็จะไม่เป็น ยอดนะคะ ก็จะ เหลืองนะคะ เหลือง แต่ไม่ตายนะคะ ต้นไม่ตายนะคะ ก็จะเหลืองเฉยๆ พอฝนตกหนักช่วงเมื่อกี้นี่นะคะ นี่ค่ะ เตรียมดินนะคะ ไถดินนะคะ เตรียมปลูกนะคะ ปลูกผักนะคะ เพื่อ เอาไว้ขายส่งทอดตลาดนะคะ ค่ะ ก็ชมบรรยากาศช่วงตอนเย็นๆไปพร้อมกันกับช่องเกษตรพารวยนะคะ คนไถก็จะบอกว่าไถยากนิดนึง ตามท่อแล้วคุณ คุณ ตามท่อน่ะ คนไถก็จะบอกว่าไถยากนิดนึงนะคะ เพราะ พื้นดินข้างล่างมันจะ แฉะเป็นน้ำเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวทางช่องจะพาเดินไปชม ต้นหน่อไม้ฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ พื้นดินเตรียม ปลูกผักค่ะ คงจะปลูกหลายอย่างหลายชนิดเนาะค่ะ เพราะว่า ไถที่ออกกว้างซะเหลือเกิน นี่ค่ะ ก็มาถึงแล้วนะคะ ต้นหน่อไม้ฝรั่ง ค่ะเมื่อช่วงตอนบ่ายเอสก็มาเก็บไปแล้วนะคะ <laughs> หน่อไม้ฝรั่งก็หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้ามัน ขึ้นยอดอ่อนยังไงเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ยอดเล็กก็ได้ค่ะนี่ นี่ยอดอ่อนๆนะคะกำลังเกิดนะคะ เมื่อตอนบ่ายแอดมินเดินมาก็ยังไม่ ขึ้นขนาดนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นเป็นยอดอ่อน เดี๋ยวแอดมินขอจบคลิปไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผักอะไรมาลงปลูกกัน เดี๋ยวทางช่องก็จะถ่ายให้ชมอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้เอส ดาช่องเกษตร พารวยขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ